สนับสนุน channel Tid-Gunpla อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมนะฮะจะมาให้ดูหัว GACHAPON ซาคุ head นะฮะ จะพูด head จะพูดหัวทำไมกันเนี่ย คืออันเนี้ยคราวที่แล้วเนี่ยผมเคยเสนอหัวสีแดงไปแล้วเนาะแต่คราวนี้นะครับทางร้าน Gunpla Village เขาได้มอบมา ให้ผมอีกหนึ่งชุดนะครับ เพื่อที่จะได้รีวิวให้ครบชุดเซตของ GACHAPON ตัวนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะมีทั้งหมดสามหัว ซึ่งหัวนี้ผมเคยทำการรีวิวไปแล้ว แล้วตรงนี้ผมได้ทำใหม่นะ มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นหัวสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีหัวสีเขียวนะฮะ แล้วก็จะเป็นหัวสีน้ำเงิน น้ำเงินเข้มๆนะครับผม สามหัวนะครับ ซึ่งข้างหัวมันจะมีรหัสรุ่นอยู่แล้ว อันนี้ก็คือ เอ หนึ่งสอง เอ๊ะ แต่ไม่ใช่สิ มันน่าจะเป็น เอ็ม เอส ศูนย์หก สักอย่างนะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวผมจะ แกะอีกสองหัวนะฮะ พอแกะแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียด แบบที่เคยทำกับหัวชิ้นนี้นะครับ แต่อาจจะ ไม่สวยเท่ากันมั้ง เพราะเดี๋ยวจะต้องดูก่อนนะครับว่าจะลงสีอะไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอแกะก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้แกะพลาสติกออกไปละ มา อันนี้เราก็จะมา ประกอบกันระหว่างที่เราพูดไปด้วยนะฮะ ตรงนี้ผมลืมบอกไปนะครับว่า เอ่อ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นล็อตที่นำเข้ามาจากทางดิมทอยเองนะครับ ที่ผมเคยต่อเขาก่อนจากขวดสีแดงเนี่ย มันเป็นล็อตที่เขาเรียกว่าอะไรดี เอ่อ หิ้วเข้ามานะฮะ จึงทำให้ ราคาค่อนข้างที่จะแพงกว่านะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่หัวละ สองร้อย บาท ซึ่งขายเป็นเซตนะฮะ ก็จะเป็น เอ่อ หกร้อยนะฮะสำหรับเซตนี้ ซึ่งถูกกว่าของผมที่ผมซื้อมาเองนะ เพราะผมซื้อหัวละ สามร้อยนะฮะ อ่ะ นี่ก็มีเซตของเขานะครับ ก็จะเป็นนี่ เอ็ม เอส ศูนย์หก ก็คืออันนั้น อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม เอส ศูนย์หก เอฟ นะครับ หัวสีเขียว ซึ่งอันนี้นี่เดี๋ยวเราจะต่อตัวนี้ แล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะครับ อันนี้จะเป็น เอ็ม เอส ศูนย์หก อาร์ หนึ่ง เอ นะครับ อ่ะ สามหัวนี้ดูกันชัดๆ ทีนี้ผมก็จะมีครบสามหัวแล้วนะ มา ต่อก็ไม่น่าจะยากเหมือนกันนะครับ น่าจะต่อเหมือนกันนะ หรือเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปดีนะ เดี๋ยวเรามาดูหัวสำเร็จกันเลยดีกว่าไหม ดูอันนี้ก่อนแล้วกันว่ามันมีอะไรมาให้ ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้ากากนะ แล้วก็เป็นท่อพลังงานนะครับ ที่เขาให้มา โอเคเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรที่แตกต่างนะ ยกเว้นที่อันนี้จะมีเขา เขามาให้นะฮะ โอเคเหมือนกันจริงๆด้วย มา เดี๋ยวรอผมต่อเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมต่อเรียบร้อยนะฮะ อ่ะมาไว้ฝั่งนี้ก่อน โอเค นี่เรียบร้อยแล้ว สามหัวนะฮะ ก็จะเห็นว่า อันนี้ก็อ่ะเทียบกันง่ายสุดจะเห็นได้ง่ายหน่อย อันนี้คือแบบปกติเลยที่แกะออกมานะครับ แล้วก็ประกอบอันนี้แล้วก็แบบทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ เลอะๆเทอะๆนะ ก็อ่ะสัญลักษณ์ด้านข้างหัวจะไม่เหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นตามของคนขับนะฮะ ผมรู้แค่ว่าอันนี้เป็นของชาอัสนาเบิลนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็น S Pilot ที่เป็นสามดาว นี่คือสามดาวดำหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ไม่มีความรู้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของซีออนธรรมดาเฉยๆนะครับ โอเค ก็มีลูกเล่นในการเปิดหัวได้นะครับ แล้วก็จะเปิดตรงตรงปากข้างหน้าเนี่ยได้เนี่ย อันนี้มันจะมีความเงานะครับ แล้วก็ลูกตานะครับ สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ เหมือนกันหมดทั้งสามตัวนะฮะ ผมเคยเห็นของที่ต่างประเทศนะครับ เขาก็เอาไป modify นะ โดยการใส่ไฟจริงๆเลยนะฮะ ก็เท่เหมือนกันเลยนะ อ่า เท่ไปอีกแบบ โอเค ก็ตามที่ผมบอกไว้แต่ต้นนะ เดี๋ยวผมจะตกแต่งมันเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ panel line เนี่ยในการตัดเส้นเนาะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้สีอื่นในการตัดเส้นดูนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยด้วย panel line ดีกว่าครับ อาจจะเหมือนแบบนี้หรืออาจจะไม่เหมือนก็เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับ สำหรับหัวสีเขียวนี้นะครับ ผมตัดเส้นไว้แล้วนะฮะ ด้วย panel line นะครับ ส่วนหัวสีน้ำเงินเข้มอันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดเส้นนะครับ ด้วยสีของ Citadel นะฮะ Technical อันนี้นะครับ ก็ตัดไว้แล้วอันนึงนะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะฮะ คืออันนี้จะเป็นสีสูตรน้ำนะครับ ก็วิธีใช้ก็สามารถจุ่มแล้วก็ระบายลงไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ตอนนั้นก่อนที่จะยังไม่แห้งนะ ผมก็จะใช้นิ้วปาดออกไปนะฮะ เพื่อให้สีนะครับ มันอยู่ในร่องเท่านั้นเองนะครับ ก็ใช้ทดแทนนะครับ ใช้ทดแทนได้เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตัดเส้นตรงนี้แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะได้คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทำเป็นคราบไว้ก่อนนะฮะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำคราบเพิ่มอยู่แล้วนะฮะ โอเค ต่อไปผมจะใช้สีเงินนะครับ สำหรับเป็นสีเหมือนสีถลอกนะครับ ก็เป็น Citadel เหมือนกันนะครับ แต่จะใช้ ฟองน้ำนะฮะในการซับสีนะครับแล้วก็ มาปะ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 ตรงพวกนี้นะฮะให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาลองกันเลยครับผม โอเคครับคร่าวๆนะเราก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะฮะ ทั้งหัวเลยนะครับทั้งสองอันนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลของการทำ อ่าสีถลอกก่อนนะครับผม อ่ะโอเคครับนี่ก็คือการเอ่อเรียกว่าอะไรดี weathering เนาะด้วย ฟองน้ำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะฮะ อันนี้คิดว่าน่าจะจบได้เนาะ อันนี้มันค่อนข้างที่จะ สีมันค่อนข้างที่จะตัดกันมากกว่านะครับมากกว่าหัวเขียว แต่ว่า เรายังไม่จบนะฮะเดี๋ยวเราจะมาต่อด้วย ตัวนี้นะฮะสนิมนะครับผม เป็น Citadel เหมือนกันแล้วก็ จะใช้วิธีเดียวกันนะครับแต่จะเป็น dry brush นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะทำกันแบบนี้ทั้งหัวเหมือนเคยครับผม โอเคครับนี่ก็คือเสร็จขั้นตอนนะฮะของการลงสนิมนะฮะ ลงสนิมเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนะเดี๋ยวผมจะลงเป็นคราบน้ำมันนะครับแต่อันนี้มันไม่ได้ เป็นคราบน้ำมันมันแค่เพิ่ม shading ลงไปเฉยๆนะครับ ก็เหมือนเคยครับ เป็น Citadel นะฮะ จุ่มๆลงไปนะครับ ตรงนี้ผมลงไว้หน่อยหนึ่งแล้วเป็นคราบน้ำมันทั้งหลายแหล่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เพิ่มคราบ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ทั้งสองหัวเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ทั้งสามหัวนะฮะ ZAKU HEAD นะครับ GACHAPON นะครับ ก็วิธีที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องทั้งหมดซะทีเดียวนะฮะ ก็ คร่าวๆก็ราวๆนี้ครับผม สำหรับ ZAKU HEAD นะฮะ ทั้งสามหัวนะครับ หัวละสองร้อยบาทนะครับ ขายเป็นเซตนะฮะ สามหัวก็หกร้อยบาทนะฮะ เพื่อนๆก็เอามาเล่นเอามาทดลองสีกันได้นะฮะ ตามสบายครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ